ลิเวอร์พูลต้องไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังแพ้มา 2 นัดติดในลีก
ครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างตึงเครียดเลยสำหรับ ArneSlot แล้วก็ลูกทีม
ความกดดันสูงมากค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกขุมกำลังแนวรุกกันหน่อย คือดูเหมือนจะมีตัวเลือกเยอะนะคะ แต่ผลงานล่าสุด ยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่
ใช่ครับ การแข่งขันในทีมสูง แต่ผลลัพธ์ในสนามมันยังไม่มาตามที่หวัง
เราจะอิงจากข้อมูลวิเคราะห์สถิติ 6 นัดแรกนะคะ มาดูกันว่าใครน่าจะได้ลงตัวจริงในเกมสำคัญวันนี้ค่ะ
ครับผม การจัดทัพนัดนี้ก็ถือเป็นบททดสอบสำคัญของสล็อตเลยทีเดียวครับ
งั้นมาเริ่มที่ตำแหน่งหน้าเป้าเลยนะคะ ตรงนี้มีเรื่องให้คิดเยอะเหมือนกัน ฮูโก เอคิติเก้เนี่ย ตอนนี้นำดาวซันโวของทีมอยู่ 3 ประตู
ครับ ฟอร์มกำลังดีเลย
ใช่ค่ะ แล้วค่า XG ต่อ 90 นาทีก็ดูดีนะคะ 0.44 คือดูเหมือนจะเป็นคนที่ฟอร์มมาที่สุดตอนนี้
อืม ก็ใช่ครับ เอคิติเก้คว้าโอกาสได้ดีจริง
แต่ว่ามันจะง่ายๆแค่นั้นเลยหรือเปล่าคะ
ๆ นั่นแหละครับประเด็นคือ การมี Alexander Isak อยู่ในทีมเนี่ย มันเป็นการเดิมพันที่คุณภาพระดับสูงกว่า
อ๋อ หมายถึงศักยภาพโดยรวม
ครับผม ถึงแม้จะเพิ่งลงเล่นไปแค่100กว่านาทีในลีก ยังยิงไม่ได้แอสซิสต์ก็ยังไม่มี แต่ว่าค่า XG ต่อ 90 นาทีที่ 0.36 เนี่ย มันบอกว่าเขาหาโอกาสได้ดีมากนะครับ
อืม แม้ได้ยังเปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้
ใช่ครับ แล้วอย่าลืมว่าฤดูกาลก่อน เขาคือ ruthless finisher ตัวจริงเลยนะ คือคมมากๆ
จริงด้วยค่ะ
การที่สล็อตพักเขาเต็ม ๆ เลยในเกมยุโรปกลางสัปดาห์เนี่ย มันส่งสัญญาณชัดเจนมากครับ ว่าต้องการความสดของ Isak สำหรับเกมใหญ่เกมนี้เลย
น่าคิดมากค่ะ คือต้องเลือกระหว่างคนที่ฟอร์มกำลังมา กับคนที่มีศักยภาพสูงกว่า แต่เพิ่งกลับมา แล้วขยับมาที่ตัวสร้างสรรค์เกมบ้างดีกว่าค่ะ
ครับผม
Florian Wirtz นี่สิค่ะ ที่ดูน่าประหลาดใจ คือถูกวางเป็นเหมือนหัวใจในตำแหน่งเบอร์ 10 เลย แต่ 437 นาทีในลีกสถิติคือ 0 ประตู 0 แอสซิสต์
ครับ อันนี้แฟน ๆ อาจจะเริ่ม เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ แฟนๆ อาจจะกังวลแล้วนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับเขาคะ
คือถ้าดูแค่สถิติหลักๆ ประตูแอสซิสต์มันก็อาจจะดูน่าผิดหวังจริง ๆ ครับ แต่พอมองลึกลงไปเนี่ย บทบาทของ Wirtz มันซับซ้อนกว่านั้น
ยังไงคะ
ต้องบอกว่าสถิติที่น่าทึ่งมาก ๆ ของเขาคือ secondary chances created ครับ
Secondary chances created คือการผ่านบอลจังหวะก่อน assist เหรอคะ
ใช่เลยครับ การจ่ายบอลที่นำไปสู่การสร้างโอกาสครั้งสุดท้ายอีกที เขาทำไป 7 ครั้ง สูงเป็นอันดับ 3 ของลีกเลยนะตอนนี้
โอ้โห สถิตินั้นเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ
ครับ มันแสดงให้เห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ เขาเป็นตัวขับเคลื่อนเกมก่อนถึงจังหวะสุดท้ายจริง
แสดงว่าเขาสำคัญกับโครงสร้างเกมรุกมาก ๆ แม้จะยังไม่มีผลงานเป็นรูปธรรม แล้วอีกคนที่เด่นเรื่องสร้างสรรค์เกมมาก ๆ คือ CodyGakpo ทางซ้ายใช่ไหมคะ
ๆ ถูกต้องครับ กักโพนี่โดดเด่นมาก
เห็นว่าค่า expected assisted goals หรือ XAG ต่อ 90 นาที สูงสุดในทีมเลย 0.31
ใช่ครับ สูงสุดในทีมเลยตอนนี้ บทบาทเขาเปลี่ยนค่อนข้างชัดเจน จากที่เคยเล่นกองหน้าก็กลายมาเป็นตัวสร้างโอกาสหลักจากริมเส้นไปแล้ว
การจ่ายบอลสุดท้ายมีคุณภาพมาก ๆ
ครับผม คุณภาพสูงจริง
แล้วปีกอีกฝั่งล่ะคะ Mohamed Salah ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ไหมคะ แม้จะมี 2 ประตู 2 แอสซิสต์
ๆ ครับ ซาร่ายังไงก็คือคนสำคัญ
ค่า XG plus XAG รวมก็ยังสูงอยู่ 0.41 แถมสถิติเวลาเจอเชลซีนี้ก็ดีมาก ๆ ด้วย
ใช่ครับ สถิติดีเลย แล้วการได้พักมาเต็มๆในเกมยุโรปเนี่ย ก็ชัดเจนว่าเตรียมไว้สำหรับเกมนี้โดยเฉพาะ
น่าจะสดเต็มที่เลยนะคะ
แน่นอนครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ต้องจับตามองเลยคือ Federico Chiesa
คนนี้เป็น super sub เลยนะคะ
ใช่ครับ ลงมาแค่ 68 นาทีแต่ซัดไป 2 ประตูแล้ว ค่า XG ต่อ 90 นาทีนี้พุ่งไป 0.94 เลยนะ
โห เกือบหนึ่งเลย
ครับ เรียกว่าเป็นไพ่เด็ดข้างสนามของจริงเลย แต่
แต่มีแต่อีกแล้ว
ก็มีแต่เหมือนกันครับ คือเรื่องความฟิตที่ยังมีข่าวว่าต้องรอเช็คเล็กน้อย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ทั้ง Chiesa แล้วก็อีคิติเก้ก็มีคำถามเรื่องความฟิตเล็กน้อยเหมือนกัน ทีนี้พอรวมปัจจัยทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งฟอร์มปัจจุบัน ความฟิต แท็กติก
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ทีมเพิ่งแพ้มา 2 นัดติดเนี่ย การตัดสินใจเลือก 11 ตัวจริงมันคงยากมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ยากเลยครับ ปัจจัยมันซับซ้อน อย่างแรกเลยคือความสด อันนี้ชัดเจนว่าซาร่ากับ Isak ถูกพักมาเพื่อเกมนี้เต็มๆ
ค่ะ
2 คือความฟิตที่อาจจะทำให้ Isak ได้เปรียบอีกีติเก้นิดหน่อย แล้วก็ส่งผลต่อการมีชื่อของ Chiesa ด้วยว่าจะพร้อมแค่ไหน
ค่ะ
3 คือแท็กติกครับ ต้องดูคู่แข่งด้วย เชลซีตอนนี้มีปัญหาผู้เล่นแนวรับบาดเจ็บอยู่บ้าง
อืม
แล้วก็มีข้อมูลว่ามีจุดอ่อนในการป้องกันลูกครอส หรือจังหวะที่เสาสอง การใช้ความคมและความสดของ Isak โจมตีจุดนี้ ก็ดูสมเหตุสมผลมาก
อ๋อ เน้นใช้จุดแข็งเราไปโจมตีจุดอ่อนเขา
ประมาณนั้นครับ แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องความต่อเนื่อง ที่สล็อตอาจจะยังอยากให้ Wirtz กับ Gakpo เล่นร่วมกันไปก่อน เพื่อสร้างความเข้าใจในเกมรุกต่อไปเรื่อยๆ
ฟังดูแล้วเหมือนน้ำหนักปัจจัยต่างๆ มันจะเอนไปทางซาร่ากับ Isak ที่สดกว่า แล้วก็อาจจะตอบโจทย์แท็กติกสำหรับเกมเจอเชลซีมากกว่าหรือเปล่าคะ
ถ้าให้ประเมินจากข้อมูลทั้งหมดนะครับ ทั้งเรื่องการจัดการความสด เรื่องความฟิต แล้วก็การมองแท็กติกเฉพาะเกมเพื่อเล่นงานจุดอ่อนคู่แข่งเนี่ย การส่งซาร่าและ Isak ที่สดๆ ลงตัวจริง ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่มีเหตุผล และก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุดในสถานการณ์ตอนนี้ครับ
ค่ะ การเจาะลึกครั้งนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะคะว่าสล็อตมีอาวุธในมือเยอะจริง ๆ แต่ก็ต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากมากๆ
ครับผม
ทั้งการเลือกระหว่างฟอร์มปัจจุบันอย่างเอคิจิเกกับศักยภาพที่อาจจะเหนือกว่าของ Isak การมองทะลุสถิติผิวเผินเพื่อเห็นคุณค่าที่แท้จริงของ Wirtz แล้วก็การปรับเปลี่ยนบทบาทของ Gakpo
ใช่ครับ ยังมีเรื่องความฟิตที่เป็นตัวแปรสำคัญตลอดเวลาด้วย
ค่ะ
มันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้นะครับว่า ในระยะยาวเนี่ยการแข่งขันภายในทีมที่สูงขนาดนี้ กับแท็กติกที่กำลังค่อยๆ ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา มันจะส่งผลต่อเอกลักษณ์ และก็ความสม่ำเสมอในเกมรุกของลิเวอร์พูลตลอดทั้งฤดูกาลนี้ยังไง
นั่นสินะคะ เป็นเรื่องที่น่าติดตามยิ่งกว่าแค่ผลการแข่งขันในเกมนี้เกมเดียวจริง ๆ ค่ะ